สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาใส่ลองใส่ตุ้มที่เฮาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิลองใส่เบิ่งว่าเป็นจั่งใด สิได้จักโตมื้อนี้ พอต้องใส่ไว้ สิลองใส่เบิ่ง มา ลองใส่เหยื่อก่อน ใส่เหยื่อก่อน ปึ๊บ หาหม่องใส่ก่อนพี่น้องนี่ อันหนึ่งแกบกบ ไว้ใส่หม่องไหนวะสิ ลุยน้ำพี่น้อง ลุยน้ำ ใส่เบิ่ง อู้ น้ำเลิกเกือบจิต แต่เฮาสิใส่บนน้ำ เลาะริมฝั่งพี่น้อง บ่ใส่กลางน้ำนี่ ลองใส่ริมฝั่งเบิ่ง ใส่ ไม้นี่สิใส่หม่องนี้พี่น้อง ใส่หม่องนี้ นี่ ใส่หม่องนี้ เอ๊ะ เบิ่ง โกย โกยหญ้าออกจักหน่อย ใส่หม่องนี้ มาเบิ่ง หลังนี้สิใส่หม่องนี้พี่น้อง ใส่เลาะ แล้วหนึ่งหลังพี่น้อง พี่น้อง เราจะมาใส่หลังที่สองพี่น้อง หลังแรกใส่อยู่มุมนูน หลังที่สามเราจะไปใส่พี่น้อง นี่หลังที่สอง ใส่หลังที่สองนี่ ใส่น้ำบ่เลิกปานใดเลยพี่น้อง ใส่หลังที่สอง ตรงนี้ หลังที่สอง เสียบไม้ขัดไว้จักหน่อย โอ้ แกนเกินตัวนี้ สิเคลียร์ปากทางเขามันออกไปเนาะ มาเบิ่งหลังที่สาม ตุ่มที่สาม ตุ่มที่สาม ย่างใส่น้ำคะน้า ตุ่มที่สาม ใส่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ตุ่มที่สาม โอ้ ตุ่มที่สาม หยอดน้ำข้าวน้อยๆ ตุ่มที่สาม นี่แหละพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งมื้ออื่นว่าสิเป็นจั่งใด สิหมานบ่ ถ้าลุ้นเด้อพี่น้อง มื้ออื่น ท้องนางาม เขียว ข้าวเขียวงาม พี่นี่ งามอยู่พี่น้อง น้ำสิมาท่วมอยู่บ่นี่ ถ้าลุ้นเอา ถ้าลุ้นเอา ว่าสิมีน้ำมาท่วมบ่ มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง คลิปท้องนาบ้านเฮา บรรยากาศยามค่ำ ข้าวเขียวชอุ่มงามเด้อพี่น้อง บรรยากาศเย็นสบาย มื้อนี้บ่มีฝน บรรยากาศแจ่มใสมื้อนี้ เป็นไงพี่น้อง ผู้ใดอยากมาอยู่บ้านมาอยู่เด้อพี่น้อง บ้านเฮาอุดมสมบูรณ์อยู่ พอได้อยากได้กินอยู่ หากินตามธรรมชาติเฮา คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง มื้ออื่นถ้ามาลุ้นดูเบิ่งว่าสิหมานบ่ สิได้ปลาไหลจักโต ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง สวัสดี